ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะตำรวจจับกลุ่มไอแมงมุมที่ก่อเหตุปีนตึกแปดชั้นเพื่อเข้าไปลักทรัพย์ในห้างดังกลางเมืองอุดร ตำรวจแถลงข่าวจับกลุ่มนายสุริยาบรรดาศักดิ์อายุ สามสิบหก ปี ในข้อกล่าวหาลักทรัพย์พร้อมของกลางเงินดอลลาร์สหรัฐ สองร้อยห้าสิบ เหรียญ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง เครื่องเล่น ดี วี ดี หนึ่งเครื่อง โทรศัพท์มือถือ สี่ เครื่อง เงินเหรียญ สามร้อย บาท เครื่องช็อตไฟฟ้าหนึ่งอัน นาฬิกาข้อมือสามเรือน แชมพูอาบน้ำและยาสระผม ห้า ขวด ยาสีฟัน สิบเอ็ด หลอด แปรงสีฟัน สอง อัน ปากกาสามด้าม ลูกกลิ้งระงับกลิ่นกาย เก้า ขวด และมีดโกนหนวดอีกหนึ่งอันสืบเนื่องจากนายสุริยาก่อเหตุปีนต้นไม้กระโดดขึ้นตึกของห้างงีสุนซูเปอร์สโตร์มีความสูงถึง แปด ชั้น เข้าไปลักทรัพย์ภายในห้องพักเจ้าของห้าง และห้องเก็บสินค้าภายในอาคาร ขณะคนร้ายก่อเหตุพนักงานห้าง ขณะคนร้ายก่อเหตุพนักงานห้องเก็บสินค้าพบเห็นความผิดปกติ จึงโทรศัพท์แจ้งตำรวจมาตรวจสอบ แต่คนร้ายไหวตัวทันแล่นออกมาจากที่ซ่อน พาวงล้อมหลบหนีพนักงานของห้างก่อนป่ายปีนบนตึก แปด ชั้นโรยตัวลงมาอย่างชำนาญหลบหนีไปได้พร้อมของกลาง โดยพนักงานจำรูปร่างหน้าตาของคนร้ายได้แม่นยำ พบประวัติของนายสุริยาก่อเหตุลักทรัพย์มานับครั้งบ่ถ้วน กระทั่งนายสุริยาย้อนกลับมาปีนตึกเข้าไปลักทรัพย์สินภายในห้างดังกล่าวอีกครั้งหนึ่ง และถูกจับกุมได้ โดยให้การรับสารภาพว่าต้องการนำเงินไปใส่จ่ายและเล่นพนันไฮโลตามงานศพ เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน